ก็เข้าใจอ้ายก็ฮู้โตดี โตอ้ายนี้คือจั่งหมาหัวเน่า เบิดความหมายเบิดประโยชน์ให้เจ้า คือขี้เถ้าที่เจ้าเขี่ยถิ้มไป บอกว่าฮักคักอ้ายเบิดใจ น้ำตาไหลใจไปบ่มีค่า ย่างไปไสมีแต่คนเขาซา แต่ฮู้ว่าอ้ายไปมีผู้ใหม่แต่อ้ายก็ยอม น้ำตาอ้ายไหลยาวยาวเมื่อเจ้าบอกว่าเฮาเลิกกันซะ น้ำตาข้าอ้ายมัน ไหล เก็บมาไว้ สา ก่อนอย่าเฝ้าทิ่ม อ้ายไป อย่าไปไส อยู่กับอ้ายจักคราวได้บ่ หากเจ้าเบิด หัวใจ บ่มีความหมายกับเจ้าบ่นาง ทิ่มอ้ายคือไข่ห่างหังแม่นเน่าย้อนทิ่มโลตี ว้าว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  ว้าวว้าว ว้าว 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 บอกว่าฮักฮักอ้ายเบิดใจ น้ำตาไหลใจไป บ่มีค่า ย่างไปไสมีแต่คนเขาซา ก็ฮู้ว่าอ้ายไปมีผู้ใหม่แต่อ้ายก็ยอม น้ำตาอ้ายไหลยาวยาวเมื่อเจ้าบอกว่าเฮาเลิกกันซะ น้องลาคาอ้ายมัน ไหล เก็บมาไว้ สา ก่อนอย่าเฝ้าทิ่มอ้ายไป อย่าไปไส อยู่กับอ้ายจักคราวได้บ่ หากเจ้าเบิดหัวใจ บ่มีความหมายกับเจ้าบ่นาง ทิ่มอ้ายคือไข่ หังเหม็นเน่าย้อนทิ่มโลตี เก็บเอาไว้ สา ก่อนอย่าเฝ้าทิ้ง อ้ายไป อย่าไปใส่ อยู่กับอ้ายจะคราวได้ บ่ หากเจ้าเบิด หัวใจบ่มีความหมายกับเจ้าบ่นาง ทิ่มอ้ายคือไข่ห่างหังเหม็นเน่าโดนทิ่มโลตี ทิ่มอ้ายคือไข่ห่างหัง เหม็นเน่าย้อนทิ่มโลตี
ออมแอมปิยาผู้ใสนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณ ของขวัญทุกๆสิ่งทุกอย่างนะครับผม ก็ นี่แหละนะครับผมผมก็เป็นคนตลกนะครับเป็นคนที่คือ บางคนเข้ามาหาผมเนี่ยอยู่ออฟฟิศเนี่ย คือเขาเข้ามาเขาหัวเราะเขาไม่รู้ว่าเขาหัวเราะเพราะอะไรนะครับ คือผมไม่เข้าใจว่าผมตลกขนาดนั้นเลยเหรอผมยังไม่ได้พูดอะไรนะครับทุกคน เดินเข้ามาปั๊บหัวมาล่ะพี่แก๊ปขอถ่ายรูปหน่อย <laughs> พี่แก๊ปขอถ่ายรูปหน่อย <laughs> พี่แก๊ปขอถ่ายรูปหน่อยครับ คือคุณจะหัวเราะอะไร บางคนจับกล้องอยู่อย่างเงี้ยมือสั่นครับ โอ้โห เมื่อไหร่ผมจะได้ถ่ายนะครับ นะครับ คือเขาเห็นหน้าเขาขำแล้วขำอะไรครับผมก็ไม่เข้าใจเขาขำอะไร นะครับ ขำตั้งแต่ยังมาเขามาผม แต่แต่เห็นหน้าอยู่ไกลกับขำนะครับไม่รู้ว่าขำเพราะอะไรนะครับ มันตลกขนาดนั้นเลยเหรอนะครับ ตรงที่เห็นภาพผึ้งต่อยนะครับ นะครับ ก็พวกเรามาสายฮานะครับสิ่งไหนที่พอจะทำให้พวกพี่พี่พี่ เอฟ ซี น้องๆเพื่อนๆทุกคนนะครับยิ้มได้หัวเราะได้พวกเราก็เต็มใจที่จะทำนะครับ นะครับ พวกเราไม่ได้มาสายฟินแต่อย่างใดนะครับพวกเราสามารถทำได้ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะแต่งหญิงนะครับตอนนี้เหลือแต่ต้องถอดกางเกงในเล่นคอนเสิร์ตนะครับผมไม่ห่วง ภาพพจน์ผมว่าผมต้องหล่อนะครับออมเอมก็ไม่ได้ห่วงภาพพจน์ว่าตัวเองต้องสวยนะครับ เพราะว่าเรามาสายนี้แล้ว นะครับ นะครับ เราก็ ยังไงล่ะเราไม่ได้ห่วงภาพพจน์ว่าต้องหล่อหลายๆคนบอกว่าให้แก๊ปเปอร์สายหล่อนะครับ เอาจริงๆถ้าผมสายหล่อนะครับ มันก็หล่อไม่สุดนะครับ เอาจริงๆผมคิดว่าผมเป็นคนที่ หล่อนะครับโอ้พอยังครับผม <laughs> นะครับผมเป็นคน ผมว่า คนจะหล่อ มันหล่อที่ผลงานนะครับ หล่อที่ใจ นะครับ หล่อที่ใจ หล่อที่การกระทำมากกว่านะครับผมไม่คิดว่า ต้องหล่อแต่งตัวหล่อดูดีนะครับผมก็ยังใช้ชีวิตประจำวันทั่วไป นะครับเวลาพี่สิงห์อยากกินย่างไส้ผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อเหมือนเดิม นะครับ เราก็ยังขี่ตุ๊กๆกันทุกวันนะครับเราก็ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมนะครับ